สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพค่ะ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้สำหรับรายการศิลป์สร้างทางอาชีพนะคะ เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ เราจะมาร่วมกันหาแรงบันดาลใจรวมไปถึงมหาไอเดียในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆ จากวิทยากรที่จะมาแชร์เรื่องราวให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในรายการของเราค่ะ ช่วงเวลานี้ต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้ง2แพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรม แฟนเพจ Facebook 2 แฟนเพจด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแฟนเพจสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจแหล่งเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ ไม่ว่าคุณจะชมอยู่ผ่านทางช่องทางไหนนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเรานิดนึงค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยจะยิ่งดีเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดสำหรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆ จากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม และสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับรายการศิลป์สร้างทางอาชีพค่ะ เป็นรายการที่เราจะเชิญวิทยากรให้มาแชร์ไอเดีย โดยเฉพาะในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆของยุคนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรจะทำผลิตภัณฑ์ทำอาหารหรือว่าผลงานต่างๆ สิ่งที่จะสามารถทำให้คุณโดดเด่น แล้วก็สร้างรายได้ได้เนี่ยความคิดสร้างสรรค์ถือว่าเป็นเรื่องอันดับต้นๆเลยละค่ะ ที่คุณจะต้องนำเอามาไว้นำมาใช้และนำมาประยุกต์เข้ากับผลงานของคุณนั่นเองค่ะ ตามคอนเซปต์ของรายการของเราเลยนั่นก็คือ ธรรมดาโลกไม่จำสร้างสรรค์สร้างอาชีพ วันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาเปิดประสบการณ์การทานผัดไทยในรูปแบบใหม่ค่ะ Create เมนูจากเชฟโรงแรมระดับ 5 ดาว นั่นก็คือผัดไทยใส่มอสซาเรลล่าชีสนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกใหม่มากๆ ไม่มีใครจะคาดคิดได้เลยนะคะว่าผัดไทยเนี่ยจะสามารถนำมาเป็นอาหารฟิวชั่น แล้วก็ใส่มอสซาเรลล่าชีสลงไปได้ ซึ่งเป็นอาหารอิตาเลียน อาหารไทย อาหารอิตาเลียน รวมกันแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นหน้าตายังไง แล้วรสชาติเนี่ยจะเข้ากันได้จริง ๆ หรือเปล่า แต่ในวันนี้ค่ะ เราอยู่กับบุคคลที่สรรสร้างเมนูนี้ขึ้นมา และที่สำคัญค่ะ ประสบความสำเร็จเป็นอย่างยิ่งในเรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์นำมาใช้กับการทำอาหารนั่นเองค่ะ ช่วงเวลานี้ขอต้อนรับคุณบวรศักดิ์รสชา หรือว่าคุณบิวค่ะ สวัสดีค่ะคุณบิว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเดินเข้ามาใกล้นิดนึงนะคะโอ้โห
ครับผม ครับ
ฟังชื่อครั้งแรกเนี่ยบิมก็รู้สึกแบบงงๆแล้ว
ครับ ครับ
นั่นก็คือผัดไทยมาใส่กับมอสซาเรลล่าชีส ผัดไทยเนี่ยถ้าเกิดเรามองมันก็คือเขาเรียกว่าอาหาร สตรีทฟู้ดของไทยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นมอสซาเรลล่าชีสเนี่ยความรู้สึกบีมก็จะเป็นอาหารอิตาเลียน
สตรีทฟู้ดครับผม ครับ อิตาเลียนครับผม
ซึ่งมันก็แบบมันอย่างหนึ่งแบบมันๆรสจัดๆ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็อาหารอิตาเลียน
ครับ ครับผม
แล้วจะรวมกันได้ยังไงนี่แหละค่ะ
ครับ
คือสิ่งที่เป็นไอเดียที่ดีมากๆ ซึ่งพี่บิวประสบความสำเร็จในเรื่องนี้มากกับการ create เมนูค่ะ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตให้พี่บิวนะคะ
ครับ ได้ครับ
ได้มาแชร์ประสบการณ์ แล้วก็มาสร้างไอเดียค่ะ ชี้ทางในการสร้างไอเดียให้กับคุณผู้ชมกันค่ะ
ครับ ครับ
ก่อนอื่นเลยอยากจะถามมากๆเลยนะคะทำไมถึงเลือกใช้ผัดไทย เป็นเมนูตั้งต้นในการเอาไปสร้างสรรค์ผลงานเพิ่มคะ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าผัดไทยเนี่ยเป็นอาหารที่เรารู้จักกันมาตั้งแต่ ผมเป็นเด็กนะฮะจนโตขึ้นมาเนี่ยผมก็ยังเห็นว่าผัดไทยเนี่ยเขาก็ยังอยู่แบบเดิมอย่างนั้นวันหนึ่งเนี่ยผมได้มีโอกาสไปทำงานในโรงแรมนะฮะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์หลายที่นะฮะ
ค่ะ
เลยทำให้เห็นว่าผัดไทยแต่ละที่เนี่ยเขาผัดไม่เหมือนกันมีความที่
อ๋อ
แตกต่างกันแต่ละที่เลยผมจึงมองเห็นว่า ผัดไทยเนี่ยน่าจะนำมาเป็นพัฒนา อาหารขึ้นมาได้
อ๋อ ก็คือไม่ได้มีสูตรตำรับอะไรมาจากครอบครัว
ไม่มีเลยครับอันนี้ไม่มีเลย
อ๋อ อันนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม เพราะว่าหลายคนเนี่ยที่เวลาเราจะเปิดร้านอาหารอะไรจะคำนึงแค่ว่าเรามีสูตรของคุณตามีสูตรของคุณยาย
ครับ ครับผม
คิดแค่ว่าร้านเก่าแก่ 50 ปีเนี่ยจะเป็นเรื่องที่โดดเด่นแต่ที่จริงเนี่ยความคิดสร้างสรรค์มันสามารถเริ่มได้ด้วยตัวคุณเอง
ใช่ครับ ครับผม เริ่มได้ครับผมใช่
มองหาสิ่งต่างๆ รอบตัว ซึ่งนี่ก็เป็นประสบการณ์ที่
ใช่ครับ
พี่บิวเชฟบิวดีกว่าค่ะเชฟบิวได้มาพบเจอมากับการทำงานตลอดกี่ปีนะคะที่เป็นเชฟ
ครับ ครับผม 14 ปีครับ
14 ปีค่ะทำงานเป็นเชฟในโรงแรมระดับ 5 ดาวมาก่อนนะคะซึ่งในวันนี้ก็ได้มา
ครับผม
create เมนูนี้ขึ้นมา ทีนี้มาเข้าในเรื่องของการสร้างสรรค์เมนูดีกว่าค่ะพี่บิว
ครับ
นั่นก็คือการปรับเอาผัดไทยเนี่ย มาใช้กับอาหารอิตาเลียน ซึ่งเข้าออกมาได้ดีมากๆ อะไรเป็นไอเดียที่ทำให้พี่บิวใช้ไอเดียนี้คะ
จริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เรามีความคิดสร้างสรรค์หรือว่าเราอยากจะนำผัดไทยเนี่ยพัฒนาขึ้นมานะฮะสิ่งแรกเลยเนี่ยคือผมไม่ได้มองไกลคือผมมองสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวก่อน
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยที่ร้านผมเองเนี่ยหรือที่บ้านผมเนี่ยส่วนมากจะทานผักขมอบชีสจะทำลาซานญ่าคือเราจะทำอาหารอิตาเลียนสปาเกตตี้ทานกันอยู่ประจำอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
จนเราวันนี้เรามาเปิดร้านผัดไทยจนเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้เราเปิดตู้เย็นออกมาเนี่ยเราเจอมอสซาเรลล่าชีสอยู่ในกล่อง เราก็เลยมีความคิดว่าแล้วเราเอามาใส่ผัดไทยเนี่ย มันจะ มีความคล้ายคลึงกับอาหารอิตาเลียนไหมเพราะว่าเส้นผัดไทยเนี่ยมันจะคล้ายคลึงกับเส้นสปาเกตตี้
ค่ะ
ถูกไหมครับมันเหมือนกันเลยวันนั้นผมก็เลยเอา ชีสเนี่ยมอสซาเรลล่าใส่ลงไปในผัดไทย
แล้วเป็นยังไงคะผลลัพธ์
โอ้โหกินไปคำแรกนี่
อร่อยเลย
บอกเลยว่า ว้าว
ว้าว
ว้าวแต่มันก็ยังแต่อีกด้วยจากที่ประสบการณ์เราทำงานมาเนี่ยเรามองว่ามันยังมีจุดอ่อนและก็จุดแข็งของเขาอยู่
ค่ะ นั่นก็คือ
นั่นก็คือว่าชีสเนี่ยมันจะมีรสชาติจืดกับเค็ม
ค่ะ
เพราะนั้นเราจะต้องเลือกชีสเนี่ยให้มันมีความรสชาติไม่โดดเด่นกลบเกลื่อนรสชาติของผัดไทยไป
อ๋อ มันก็คือจะมีรายละเอียดของแต่ละวัตถุดิบที่เราจะต้องเอามาคิดนอกจากไอเดียที่เราคิดว่า
ถูก ถูกครับ ใช่ครับ
ลองทำนู่นลองทำนี่ดูแล้วแต่ว่าเราจะต้องมาดูรายละเอียดของแต่ละวัตถุดิบด้วย
ถูกต้องฮะ วัตถุดิบด้วยใช่ครับ
ว่าเขามีคุณสมบัติอย่างไรที่จะสามารถเข้ามาใช้กันได้อ๋อ
อย่างไร ถูกต้องครับพอเราเอา ผัดไทยเนี่ยผมเลือกมอสซาเรลล่าเนี่ยเป็น white มอสเป็นชนิดแบบจืดนะฮะเพื่อที่เขาไม่ให้กลบรสชาติของผัดไทยเกินไปแต่ผมต้องการ
ค่ะ ค่ะ อืม
texture ของเขาคือความยืด
ความยืด
ถูกต้องฮะอันนี้มันเป็นแค่ trick เล็กๆเองที่ทุกคนอยากจะต้องการคือความยืด
อือหือ
แล้ววันนี้เราผมเอามาใส่ในผัดไทยนะครับเด็กๆที่ไม่ทานผัดไทยแต่พอมาเจอชีสอยู่ในผัดไทยเด็กๆทุกคนแทบจะทานจานที่2เลยครับ
โอ้โห อันนี้เป็นไอเดียที่ดีมาก ที่พี่เชฟบิวบอกว่า สังเกตได้ว่าเด็กไทยเนี่ย
ครับ
จะไม่ค่อยชอบทานผัดไทย
ถูกต้องครับ
แต่ว่าพอเราใส่ไอเดียอะไรเข้าไปเนี่ย
ใช่ครับ
กลายเป็นว่าเมนูเราเพิ่มมูลค่าได้ เรามีกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่กล้าเข้ามาทานลองทานอาหารไทย
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่ดีมากกับการลองหาปัญหาที่เกิดขึ้นกับผลิตภัณฑ์ที่เราทำอยู่ หรือว่าอาหารที่เราทำอยู่ว่าปัญหาข้อดีข้อเสียของเขาคืออะไร
ครับผม คืออะไรถูกต้องครับ
เรามีข้อดีแล้วเราค่อยชูจุดเด่น แล้วมีข้อเสียแล้วข้อเสียเนี้ยเราจะสามารถหาอะไรมากลบมันได้บ้างหรือว่าสามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้บ้าง
ครับ ครับ ถูก ทดแทนกันได้บ้างใช่ครับ
ซึ่งอันนี้ดีมากแล้วก็บิมขอถามย้อนไปอีกนิดนึงค่ะพี่บิว
ได้ครับ ครับ
นั่นก็คือเมื่อกี้เนี่ยพี่บิวบอกว่าพี่บิวเปิดร้าน ผัดไทยมาก่อนหน้านี้แล้วหลังจากนั้นผัดไปเรื่อยๆแล้วก็มาเห็นมอสซาเรลล่าชีสอยู่ในตู้เย็น
ครับ ตู้เย็นแค่นั้นเองครับ
นั่นหมายความว่า เราลงมือทำผัดไทยก่อน
ถูกต้องครับ
แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้มาเรื่อยๆคุณผู้ชมคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือเราไม่จำเป็นจะต้อง
ถูกต้องครับ
รีบร้อนเนี่ย
รีบร้อนใช่ฮะ
บางทีเราคิดว่าเราจะต้องทำอย่างนั้นต้องมีความคิดสร้างสรรค์มันต้องเป๊ะมันตั้งแต่ขั้นตอนแรกขั้นตอนแรกซึ่งเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดหนึ่งที่ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจที่ดีแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนั่นก็คือการค่อยๆหาสิ่งที่ใช่สำหรับร้านของเรา
ยังไม่ต้องรีบ ครับ ถูกต้องฮะ ค่อยๆหาใช่ครับ ถูกต้องครับ
โอ้โหเยี่ยมมากเลยค่ะพี่บิว
คือครับผมขอบคุณครับ
ตอนนี้ไม่รู้จะเรียกพี่บิวหรือเชฟบิวแล้วค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นกันเองมากๆแล้วก็รู้สึกได้ไอเดียดีๆมากๆเลยค่ะนอกจาก
ครับผม ครับ
ผัดไทยมอสซาเรลล่าชีสล่ะคะนอกจากนี้เรายังมีเมนูอื่นอีกไหมคะที่น่าสนใจในร้าน
ผม create เมนูผัดไทยไว้เนี่ยถ้ารวมๆที่ทำออกมาไว้เนี่ยเป็น10กว่าเมนูแล้วฮะ
โห
แต่ว่าเราพอเราทำไปเนี่ยมันเหมือนกับเราลองผิดลองถูก
ค่ะ
สุดท้ายแล้วอ่ะในเมนูที่อยู่ในร้านเราเนี่ยมันจะเป็นผัดไทยที่เราลงตัวที่เราคัดไว้แล้วว่าอันเนี้ยเป็นผัดไทยที่ลูกค้าชอบที่สุด
บิมขอ3อันดับได้ไหมคะที่คนชอบมากที่สุดคือ
ได้ฮะ นะ ผัดไทยกล้วยหอมครับ
ผัดฮะ
<laughs> ผัดไทยกล้วยหอมครับ อันนี้
ผัดไทยมันๆกับกล้วยหอมเนี่ยเหรอคะ
ใช่ฮะผัดไทยกล้วยหอมใช่ฮะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาถามกัน
เดี๋ยวไว้ค่อยคุยโอเค
ผัดไทยกล้วยหอม
ใช่ครับผลไม้ผัดไทยครับ โอเค
โอเคผลไม้ผัดไทย
ครับผัดไทยแกงเขียวหวานกับปลาสลิดกรอบครับ
ผัดไทยแกงเขียวหวานกับปลาสลิดกรอบ
ใช่ฮะ
อันนี้คือตัวเด่นๆเลยที่ใครๆมาก็อยากจะลองทาน
เด่นๆเลย ต้องสั่ง ตลอดต้องโทรจองไว้ตลอดเลยฮะ
โทรเลยได้ไหมคะตอนนี้
ได้ไหมฮะอยู่นี่คนทำอยู่นี่ฮะ
<laughs> โอเคโอ้โหนี่คือไอเดียซึ่งบิมอยากรู้ว่า
ครับผม ครับ
ก่อนที่จะได้3เมนูนี้มาเนี่ยก่อนที่เราจะเริ่มคิดเริ่มลองทำเนี่ยตอนนั้นมั่นใจไหมว่า3เมนูนี้แหละอร่อยแน่นอน
อืม ครับ ไม่มั่นใจเลย
ไม่มั่นใจเลย
ไม่มั่นใจเลยว่าจะอร่อยหรือเปล่า
ได้มีการคิดเทคนิคไหมคะว่ารสนี้มันต้องมาเจอกับอันนี้อันนี้จะต้องมาเจอกับอันนี้ตามหลักวิชาการได้คิดอะไรขนาดนั้นไหมคะ
ไม่ได้คิดอะไรเลย คือวันนั้นที่ทำผัดไทยอย่างเช่นผมยกตัวอย่าง ผัดไทยกล้วยหอมก่อน
ค่ะ
นะฮะวันนั้นคือเราไม่ได้คิดอะไรเลยเราแค่รู้สึกว่าช่วงนั้นที่เราทำอาหารอยู่ครับ trend healthy trend ออกกำลังกายรักษาสุขภาพนี่กันเยอะนะฮะแล้วพอเกิดว่ามีลูกค้าเนี่ยเขาบอกว่าไม่ค่อยอยากกินผัดไทยเพราะมันมันเยอะแคลอรี่สูง
อ๋อ ค่ะ
เจ้าเชฟบิวทำผัดไทยอะไรให้ได้ให้กินได้ไหมที่แบบว่าไม่ต้องโดนน้ำมันให้มันเบาบางที่สุด
ค่ะ
ทีนี้เราก็ได้ความรู้ได้ไอเดียจากลูกค้านี่แหละที่มาบอกเรา
อา
เรากลับไปนอนคิดเลยจนมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยฉันจำได้นะวันหนึ่งฉันเคยอยู่โรงแรมเนี้ย
ค่ะ
เขามี ผลไม้วานิลาขายอยู่แล้วเอาผลไม้เนี่ยมาผัด
อ๋อ
ซึ่งผมมองว่าข้างนอกเนี่ยยังไม่มีใครทำแต่ผมแค่เอามาดัดแปลงหยิบบางอย่างขึ้นมา
ค่ะ
เพื่อเอามาใส่ในผัดไทยผมแล้วผมก็ทำให้ลูกค้าท่านนั้นทานปรากฏว่าทุกวันนี้ยังโทรสั่งอยู่เลยครับ
โอ้โห นี่คือการสังเกตสิ่งต่างๆรอบตัวแล้วก็ประสบการณ์ที่เราเคยเจอซึ่งเรื่องของการสังเกตสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยถือว่าเป็นไอเดียที่ดีที่สุดเลยไหมคะพี่บิว
ครับ ครับ ไอเดียที่สุดนะคือผมเนี่ยค่อนข้างที่จะซีเรียสวัตถุดิบตั้งแต่ขั้นต้นเลยคือเราทำผัดไทยมาตั้งแต่แรกเนี่ยเรายังไม่ทราบหรอกครับว่าวัตถุดิบร้านไหนดีวัตถุดิบร้านไหนถูกนะฮะแต่พอวันหนึ่งเราเริ่มมีความสังเกตมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันจะทำให้เราเนี่ยมีความใส่ใจมากขึ้นเพราะเราใส่ใจนี่แหละฮะ
อืม โอ้โห เยี่ยมเลยค่ะและทีนี้พอเราใส่ใจแล้วมีความคิดสร้างสรรค์แล้ว
ครับ
สิ่งที่อยากรู้ที่สุดและคุณผู้ชมก็อยากรู้ด้วย
ครับผมได้ฮะ
ยอดขายล่ะคะพี่บิวเป็นยังไงคะ
โอ้โห พูดได้ไหมเนี่ย
เอ้ยมาเลยค่ะ
พูดได้เนาะ
<laughs> เป็นแรงบันดาลใจ
ปีนี้ก็แตะ3 ล้านแล้วครับ
พี่บิวจำได้ไหมคะว่าแบบชาติที่แล้วเราอาจจะเป็นพี่น้องกันมาก่อนหรือยังไง
ครับ ครับครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยปีนี้เนี่ยเพิ่งผ่านมาแค่7
ครับ
เดือน
7 เดือนครับเนี่ย
7 เดือนซึ่งปีนี้คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ
ครับ
วิกฤตโควิดนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากๆที่เราจะสามารถทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราโดดเด่นแล้วก็ยังสามารถขายให้กับลูกค้าได้ซึ่งวิกฤตนี้มันปิดโอกาสหลายๆช่องทางกับเราเช่นหน้าร้านก็เปิดไม่ได้แต่ว่าพี่บิวยังสามารถค
ครับ ครับ ถูกต้องฮะ ถูกต้องฮะ ขาย
งขายได้
ได้ฮะอยู่ตลอดเวลา
มียอดขายได้โอ้สุดยอดเลยค่ะพี่บิว
ได้ฮะ
ทีนี้อยากจะรู้แล้วค่ะว่า ผัดไทยรสชีสเนี่ยโดยเฉพาะมอสซาเรลล่าชีสเนี่ย
อืม ครับ
มีวัตถุดิบและมีวิธีการทำยังไงบ้างขออนุญาตมาแชร์ไอเดียให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังได้ไหมคะ
ง่ายๆเลยครับผมขั้นตอนแรกเลยนะฮะก็เปิดไฟ กระทะใส่น้ำมันนะฮะ
อ่าฮะ
ตอกไข่ลงไปก่อน นะฮะเราเปิดไฟก่อนใส่อันนี้ก่อนให้กระทะร้อน
ค่ะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้วัตถุดิบไปพร้อมๆกับการทำเลยไหมคะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคได้เลยค่ะ
เราก็จะใส่นะครับเต้าหู้ก่อนนะฮะ แล้วก็ เต้าหู้ก่อนมีหอมแขกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ ไชโป๊นะฮะไชโป๊นี่เป็นไชโป๊แบบจืดนะครับค่อนข้างที่รสชาติจะเบาบางหน่อย
วัตถุดิบพวกนี้พวกไชโป๊แล้วก็เต้าหู้เนี่ยเราต้องหาร้าน
ใช่ ต้องหาต้องเลือกประจำครับแล้วก็โอ้กว่าจะได้ร้านอย่างเงี้ยคือใช้เวลานานมาก
ที่ถูก อืม
นะครับผมแล้วก็จะมีถั่วงอกกับใบกุยช่ายนะฮะใส่ลงไปนี่เราเปิดไฟใส่น้ำมันก่อนให้ร้อนนะครับผมจะผัด
สำคัญเลย
ไข่ลงไปก่อน
ค่ะ
นะครับผมต้องการผัดไข่ลงไปก่อน ครับ
ไข่นี่กี่ฟองก็ได้หรือว่า
ครับหนึ่งที่ต่อหนึ่งฟองครับผม
หนึ่งที่ต่อหนึ่งฟอง
ครับแล้วเราก็ใส่เครื่องนะฮะที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ลงไปผัด ให้หอมนะครับ แต่ที่ร้านผมส่วนมากจะผัดใช้ไฟแรง
อ๋อ
จะสังเกตว่าไฟจะอยู่ในกระทะ
ไฟอ่อนไฟแรงนี่มีผลกับอาหารยังไงบ้างคะ
จริงๆอาหารเส้นเนี่ยต้องใช้ไฟแรงในการผัดนะครับเป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง นะครับผม
อ๋อค่ะ
ถ้าอาหารเส้นเนี่ยใช้ไฟเบาเนี่ยมันรู้สึกรสชาติมันจะจืดแล้วมันจะเส้นมันจะไม่เหนียวนุ่ม
อือฮึ
นะครับผมเราจะใช้แบบไฟแรงๆในการผัดแบบนี้ฮะ
อืม
แล้วเส้นเขาก็จะนุ่มขึ้นมาแบบว่าโหอัศจรรย์มาก
อ๋อบีมเข้าใจว่า
นะฮะผม
เส้นที่นุ่มเนี่ยคือเราจะต้องเอาไปแช่น้ำอะไรอย่างนี้ก่อน
จริงๆแล้วเนี่ยการแช่น้ำก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องครับแต่ว่าน้ำที่เราแช่เนี่ยมันจะไม่ใช่น้ำอย่างเดียวมันจะมี
ค่ะ
พวกเกลือ
อ๋อ
หรืออะไรที่ทำให้เขาแบบมีความเป็น นิ่มและเหนียวมากกว่านี้มันเป็นเทคนิคเล็กๆครับผม
โอเค โอเคตอนนี้เราผัดเราใส่เส้น
ครับ
แล้วก็ใส่ น้ำเขาเรียกว่าน้ำอะไรนะคะ
ใส่ น้ำมะขามครับเป็นน้ำซอสที่ร้านครับ
อ๋อน้ำมะขามสูตรของที่ร้านเลย
ครับ ครับแล้วเราก็จะผัดด้วยไฟแรงๆอย่างเงี้ยผัดแป๊บเดียวครับแล้วเราก็ยกขึ้นมาแล้ว
โอเคทีนี้พิมอยากรู้ว่ารสชาติของซอสมะขามของที่ร้านพี่บิวเนี่ยมันแตกต่างจากร้านอื่นยังไงบ้างคะ
ได้ฮะ จริงๆแล้วเนี่ยรสชาติเนี่ย แตกต่างจากร้านอื่นยังไงคือในน้ำซอสของผมเนี่ยค่อนข้างมีเนื้อเยอะแล้วก็น้ำมะขามเนี่ยผมไม่ได้ใช้น้ำผมใช้เนื้อมะขาม
โอ
ในการคั้นน้ำออก้มาเพราะฉะนั้นผมคิดว่า เราใช้เนื้อเนี่ยเราจะได้รสชาติที่เข้มข้นกว่า
ค่ะ
ถ้าเราใช้น้ำอย่างเดียวผมคิดว่ารสชาติมันจะจางไป
อ๋อ
เพราะฉะนั้นผมต้องการชูรสชาติของมะขามขึ้นมาเป็นอันดับแรกนะครับผม
ค่ะ เมื่อกี้ที่แอบเห็นอ๋อใส่ลงไปข้างใต้นี้จะเป็น
มี มะม่วงครับผม ผัดไทยผมจะกินกับมะม่วงถ้าเรากินผัดไทยกับอาชีสลงไปเนี่ยมันรู้สึกว่ากินไปกินมาสักพักหนึ่งมันจะเลี่ยน นะครับผมมันจะเลี่ยนเกินไปเพราะว่ามันมีแคลอรี่นะครับผม
ค่ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมเนี่ยพี่บิวจะพยายามจะบอกว่าทุกขั้นตอนเลยเราจะสังเกตปัญหาของเมนูแต่ละอย่างว่ากินอันนี้มันมีข้อเสียยังไงมันรู้สึกยังไงแล้วเราก็ค่อยแก้ไขซึ่งการแก้ไขนี่แหละค่ะมันคือจุดเริ่มต้นของไอเดียแล้วก็คือความคิดสร้างสรรค์ที่เรานำมาใส่ในเมนูนั่นเอง
ครับ ครับผม ครับผม ครับ ครับ
แล้วก็แอบเห็นใส่มะเขือเทศผัดไทยใส่มะเขือเทศด้วย
อันนั้นคือไม่ใช่มะเขือเทศอันนั้นคือองุ่น
อันนั้นคืออะไรคะ อ๋อ
คือกินกับผลไม้นะครับผมเป็นผลไม้เป็นองุ่น
เทปไหนไม่โป๊ะไม่ใช่บีมค่ะ
นะครับผม <laughs> เป็นองุ่นที่เราใส่ลงไปในผัดไทยนอกจากว่าเราข้างล่างมีมะม่วงกินเพื่อความมันไม่เลี่ยนแล้ว
ค่ะ
องุ่นเนี่ยมันมีความชุ่มฉ่ำอยู่ข้างในของตัวผัดไทยอีกด้วยเพราะฉะนั้นเราจะสนุกในการกินผัดไทยเมนูนี้มาก
อ๋อ แล้วก็โปะไปเยอะมากนั่นคือมอสซาเรลล่าชีส
ใช่ฮะ มอสซาเรลล่าชีส white มอส
ขอเทคนิคในการเลือกมอสซาเรลล่าชีสอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับจริงๆผมใช้นะครับเป็น white มอสซาเรลล่าชีสชนิดแบบจืดนะครับผมก็จะมีหลายอย่างหลายชนิดลองสอบถามในร้านเบเกอรี่ทั่วไปก็จะมีครับเป็น
อืม
white บอกเขาว่า white มอสเลยครับแล้วเราก็มา
ใช่ใช่
burn มา toast แบบนี้ฮะอีกรอบหนึ่ง
ซึ่งมอสซาเรลล่าชีสเนี่ยมันจะไม่เหมือนชีสเชดดาร์ทั่วไปก็คือเขาจะมีความยืด
ไม่เหมือนครับ ที่มีความยืดถูกต้องฮะ
แล้วก็จะเป็น texture ที่แบบโอ้โหใช้กับอะไรก็อร่อยราดกับอะไรก็อร่อย
คือแบบ ครับแล้วผมก็จะใส่พาสลีย์อบแห้ง
อ๋อ
นะครับผมก็จะโรยขึ้นไปอีกทีหนึ่งทีนี้เราจะเห็นว่า เหมือนพิซซ่าเลย นะฮะเด็กๆก็จะชอบมากอันนี้จะเป็นหอมเจียว
ค่ะ
นะครับผมเรายังไม่ลืมความเป็นไทย
ค่ะ
นะครับผมยังไม่ลืมความเป็นไทย ก็ใส่หอมเจียวท็อปปิ้งลงไป นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีตัดด้วยมะนาวอีกนิดนึง
ใส่มะนาวลงไปด้วย
ใช่อันนี้เป็นใบบัวบกครับ
ทำไมถึงเลือกเป็นใบบัวบกในกัน
จริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าหัวปลีเนี่ยเวลาลูกค้าเข้ามาทานเนี่ยเขารู้สึกว่าเขาจะทานยากเขาต้องแกะหัวปลีฉีกออกมาแต่
ใช่เพราะบางคนก็ไม่ทานด้วยยาง
ไม่ทานเลยยางเยอะแต่พอเราใช้เป็นใบบัวบกเนี่ยเราเห็นสรรพคุณเนี่ยเขามีมากมายเลย
ของตัวหัวปลี
เป็นอะไรที่เข้ากับผัดไทยมากเพราะว่าสมัยก่อนผัดไทยเขากินกับใบบัวบก
อ๋อ อ๋อ ทุกอย่างมีที่มาที่ไปหมดเลยนะคะในเมนูการทำผัดไทยมอสซาเรลล่าชีสตรงนี้นะคะซึ่งถือว่า
นะ
มันเป็นกิมมิคที่แบบ สุดยอดมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวบีมจะให้ดูนะคะ นี่คือบีมทำให้คุณผู้ชมได้รับชมกันค่ะ
ค่ะ
พูดเล่นค่ะอันนี้ก็คือที่พี่บิวเป็นคนทำให้พวกเราได้รับชมกันนะคะเป็นผัดไทยใส่มอสซาเรลล่าชีสค่ะซึ่งเป็นเมนูที่
มอสซาเรลล่าชีสครับผม
create สุดๆที่บีมชอบมากๆเลยเนี่ยนั่นก็คือการใส่ใจที่พี่บิวบอกว่าพี่บิวสังเกตว่าเด็กเนี่ยไม่ค่อยชอบทานผัดไทยมี
ใช่ฮะ
ผัดไทยเนี่ยมันอร่อยก็จริงแต่มันมีหลายความรู้สึกมากทั้งเลี่ยนแล้วก็อาจจะดูแบบ บางคนอาจจะรู้สึกมันรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้วก็เด็กเนี่ยรู้สึกว่าเป็นอาหารที่อาหารคนไทยไปเด็กรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาชอบอาหารอิตาเลียนชอบทานพิซซ่าทานอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ชอบใช่ พาคนไทยไปถูกต้องถูกต้องฮะ ใช่ ถูกต้องครับ
แต่วันนี้เราสามารถเอาทุกอย่างมา create รวมกันแล้วก็เป็นเมนูที่สร้างสรรค์มากๆและที่สำคัญสร้างรายได้ค่ะวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะใครที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเริ่มจากศูนย์ไม่ได้มีสูตรมี
ถูกต้อง
พูดว่ายังไงดีบางคนอาจจะคิดว่าพูดตรงๆเลยก็อาจจะแบบมีข้ออ้างหลายๆอย่าง
ถูกต้องครับ
ที่เอามาไว้ในหัวจนทำให้เรารู้สึกว่าจะทำอะไรเนี่ยมันก็ยากไปหมดเลยโดยเฉพาะในยุคสมัยนี้ซึ่งตอนนี้เราจะต้องตัดความคิดนั้นออกไปนะคะ
อืม ใช่ครับ ถูกต้องครับ
พี่บิวมีแนวคิดอะไรในการริเริ่มการทำสร้างสรรค์อาหารต่างๆบ้างไหมคะอย่างเช่นวันนี้เนี่ยบีมมีความรู้สึกว่าอยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอะ
อืม
แต่ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวมันมีเยอะมากเลยในประเทศไทยแบบเดินไปทางไหนน่ะปากซอยก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนี้ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวแต่เราก็ยังมีความคิดว่าอยากเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเพราะเราชอบทานแต่เราไม่อยากให้ร้านก๋วยเตี๋ยวเหมือนใคร
ครับ
<laughs> อย่างเงี้ยคิดสดๆอันนี้สดๆเลยนะคะแบบถามพี่บิวสดๆเลยว่าพี่บิวพอจะมีแบบ
เหมือนโอเค
ถ้าเป็นพี่บิวเนี่ยพี่บิวจะมีเทคนิคไหนที่จะสามารถทำให้เรารู้สึกว่านี่คือก๋วยเตี๋ยวที่ไม่เหมือนใครบ้างไหมคะ
จริงๆก็ผมเคยคิดที่จะทำก๋วยเตี๋ยวอยู่นะ
ค่ะ
ครับผมทีนี้เราก็มองถึงว่าถ้าเราอยากขายก๋วยเตี๋ยวอยากทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราจะทำยังไงให้แบบว่าลูกค้าเกิดว้าว
อืม
เกิดนู่นนั่นนี่ขึ้นมา ผมมองว่าก๋วยเตี๋ยวในประเทศไทย ยังไม่มีใครใส่ไวน์เลยครับ
โอ้โห
จบ
ปกติเนี่ยถ้าในอาหารอิตาเลียนต่างๆในสเต็กในการทำเนื้อเนี่ยเขาจะใส่ไวน์เข้าไปซึ่ง
ครับถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องฮะ
มันจะ burn แอลกอฮอล์ออกนะคะ
ถูกต้องฮะ
มันก็จะได้แค่กลิ่นขององุ่นกลิ่นหอมของตัวไวน์
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดเราจะใส่ใน ก๋วยเตี๋ยวเราจะใส่ยังไงอะคะ
ก็เราทำเป็นคาราเมลนะครับผมเอาไวน์ไป burn แอลกอฮอล์ออกนะครับผมแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป
ค่ะ
melt ให้เขาเป็นคาราเมลนิดนึงก่อนจะเสิร์ฟเราเหมือนตักเหมือนซอสเย็นตาโฟแล้วราดลงไปเลย เราทำไปเลยว่าเราอยากทำอะไรเชื่อผมว่าเมนูนี้คือผมเคยคิดมาแล้ว
คุณผู้ชมคะ
นะครับผม
ไม่ได้นัดนะคะบิมขอย้ำว่าไม่ได้นัดนะคะบิมถามพี่บิวออกมาตรงนี้ตรงๆเลยนี่คือความคิดสร้างสรรค์ซึ่งบิมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆจริงๆค่ะแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆอย่าลืมนะคะธรรมดาโลกไม่จำค่ะแต่เมื่อไหร่ที่คุณสร้างสรรค์เนี่ยสามารถสร้างอาชีพแล้วก็ประสบความสำเร็จได้จริงๆค่ะซึ่งอย่างที่บอกไปนะคะพี่บิวเนี่ยใช้ประสบการณ์ต่างๆมากมายที่เคยทำงานมาสังเกตขั้นตอนต่างๆคิดอยู่ตลอดเวลาทีนี้ในเรื่องไอเดียขอย้อนกลับไปที่ชื่อร้านผัดไทย
<laughs> ครับ ครับ ได้ครับ รสชา
รสชาอันนี้คืออะไรเหรอคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย เป็นนามสกุลของผมเองคือผมชื่อบวรศักดิ์รสชา คือตอนแรกเนี่ยเราจะตั้งชื่อร้านเนี่ยเราไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลย
ค่ะ
เราหารอบตัวเราอย่างเช่นชื่อร้านผมผัดไทยรสชาก็มาจากนามสกุลของผมเองครับ
ซึ่งตรงนี้น่าสนใจมากๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่สะดุดคืออย่างที่บอกหลายๆเทปที่เราพยายามบอกคุณผู้ชมไปนะคะว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเริ่มตั้งแต่ชื่อร้านที่พูดปุ๊บต้องสะดุดมันจะต้องมีความคิดอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยให้มันเกิดข้อสงสัยค่ะว่าเอ๊ะมันยังไงนะเราจะทานยังไงนะซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจมากๆเพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่บีมได้ยินผัดไทยรสชา
<laughs> ครับ
คือผัดไทยแล้วก็
ใส่ชาหรือเปล่านะ
ใส่ชาหรือเปล่าเป็นเส้นที่แบบว่า
อา
สีเหลืองชา
มีสีเหลือง
อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
ใช่ ก็ผมก็ทำให้ลูกค้าเขาเอะใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นชื่อร้านแล้ว
ค่ะ
นะครับผมมันเป็นแบบว่า กิมมิกหรือว่าเล็กๆน้อยๆเนี่ย
อืม
ที่แบบลูกค้าอะขับรถผ่านเฮ้ยผัดไทยรสชาเฮ้ยเขาใส่ชาหรือเปล่าแต่พอเขาถึงเดินมาถึงเข้ามาในร้านเนี่ยเห็นเมนูเราปุ๊บเนี่ยเขาต้องว้าวกับเมนูเป็นรอบที่2
ค่ะ ว่ามันมีความแปลกใหม่ไม่เหมือนใคร
ว่าโอ้โฮ ไม่เหมือนใครแล้วพอเขาได้ลองทานปุ๊บเนี่ย3-4คือเขากลับมาแล้ว
พี่บิวใช้เวลาระยะเวลานานไหมคะกว่าที่จะ ปรับเมนูผัดไทยให้
ครับ
มีความพิเศษกว่าร้านอื่นๆคือหรือว่าก่อนที่จะเริ่มก็คือคิดไว้แล้วว่าเราจะทำผัดไทยแล้วก็ใส่มอสซาเรลล่าชีสทำผัดไทยใส่
ผม อืม
ผลไม้อะไรอย่างเงี้ยคิดไว้ตั้งแต่แรกไหมหรือว่าค่อยๆสร้างสรรค์ไอเดียมาเรื่อยๆ
ครับ จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้คิดตั้งแต่แรกเลย นะครับผมไม่ได้คิดเลยไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลยรู้อย่างเดียวว่า ผมอยากพัฒนาผัดไทยเพราะว่าผัดไทยเนี่ยเป็นอาหารที่เรารู้จักกันตั้งแต่สมัยเราเป็นเด็ก
ค่ะ
แต่วันนี้เราอยากจะโตขึ้น
อืม
ให้ผัดไทยเขามีอัปเกรดมากขึ้น ให้คนทั่วโลกได้รู้จักผัดไทยเรามากกว่านี้
โอ้โหเพราะฉะนั้
อันนี้คือไอเดียผมเองครับ
นในเรื่องของการใส่ไอเดียเนี่ยความมุ่งมั่นเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับผมถูกต้องครับ
เราต้องมุ่งมั่นก่อนว่าเราเนี่ยอยากจะพัฒนาอะไรเราชอบอะไร
ถูกต้องครับ
เปิด mindset ให้มันกว้างขึ้นแล้วก็มองสิ่งรอบๆตัวเราอย่าดูถูกสิ่งที่อยู่รอบตัวเราเด็ดขาด
ถูกต้องครับ อย่าดูถูกถูกต้องครับผมโอ้โฮนี่คือไอเดียมาก
เพราะว่าสิ่งที่บิมเห็นจากที่พี่บิวหรือว่าเชฟบิวเล่ามาตลอดเทปเนี่ยพี่บิวบอกว่าไอเดียทุกอย่างแล้วมันประสบความสำเร็จแบบนี้ได้อะมันมาจากสิ่งรอบตัวทั้งนั้นเลย
ครับ รอบตัวเราทั้งนั้นเลย
มอสซาเรลล่าชีสเนี่ยจากในตู้เย็นน่ะ
จากในตู้เย็นเองครับเปิดกล่องมาแล้วใส่ผัดไทย
โอ้โหซึ่งบิมขอบอกว่ามอสซาเรลล่าชีสเนี่ยงงมากๆเพราะว่าเป็นเรื่องที่เป็น
งง
คือเขาไม่ได้มีรสชาติเขามีเพียงแค่ texture
texture ครับใช่ครับ
ซึ่ง texture นี้มันสามารถทำให้อาหารหลายๆอย่างอร่อยขึ้นมาได้เลยแต่บีมไม่เคยคิดว่ามอสซาเรลล่าชีสเนี่ยจะเอามาใส่ในอาหารไทยแบบไหนได้ด้วยหรอ
มาก ใช่ครับ
คือเคยสุดๆก็คือแอบเห็นฝั่งเกาหลีเขาใส่ใน
ใน
รามยอนเขาเรียกว่าอะไรนะคะบะหมี
รามยอง ต๊อกบ็อกกี้บะหมี่เขา
่ อะไรอย่างเงี้ยเคยเห็นอะไรแบบนั้นก็รู้สึกว่าเขาก็ create ดีนะเราไม่เคยคิดเลยว่าประเทศไทยอาหารไทยคนไทยเนี่ยจะสามารถ
ใช่ครับ
นำตัวนี้ไปใช้ได้ซึ่งถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยค่ะอย่าลืมนะคะอย่ายึดติดเรามีของดีอยู่ก็จริงแต่อย่าอยู่กับที่
ครับผม
เราต้องต่อยอดผลิตภัณฑ์ของเราไปเรื่อยๆ
เรื่อย
ซึ่งตรงนี้เนี่ยบีมพยายามจะบอกว่าเรามีต้นทุนที่ดีอยู่แล้วนะคะในเรื่องของอาหารไทยเนี่ยถือว่า
ๆครับ อาหารบ้านเราดีมากเลยครับ
ใช่ไหมคะ
คือแบบสุดยอดมาก
เพราะฉะนั้นอย่าคิดนะคะว่าเราจะทำอาหารเมนูอะไรเนี่ยแล้วคิดแค่ว่า ต้องอร่อยต้องเป็นสูตรสำเร็จจากเจ้าเก่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้อง
ครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้องเริ่มเลยครับ
ความสร้างสรรค์แล้วก็ไอเดียเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่พี่บิวเคยบอกก็คือการเรียนรู้ระหว่างทางใช่ไหมคะ
ครับ ถูกต้องครับเราจะเจออุปสรรคตั้งแต่วันแรกที่เราไปซื้อของเลย
ค่ะ
ครับอุปสรรคที่จะบอกเราเป็นประสบการณ์พัฒนาให้เราเติบโตขึ้นเรื่อย
เคยเจอเหตุการณ์แบบความคิดสร้างสรรค์ที่บิวบอกว่าเราต้องคิดตลอดคิดทุกวันคิดคิดคิดเมนูไปเรื่อยๆเคยตันไหมคะ
ๆคิด จริงๆแล้วเนี่ยถามว่าตันไหมตันนะ ตันแม้กระทั่งแบบขับรถพูดคนเดียว
อืม ค่ะ
<laughs> ตันมาก
แล้วอย่างนั้นเราผ่านจุดนั้นมาได้ยังไง
ใช่ครับ คือเรามีความมุ่งมั่น
โอ้โห
นะฮะเราเชื่อมั่นว่าเราต้องไปอีก นะครับ
เราต้องไปต่อให้ได้
เราต้องไปต่อ
มันไม่มีคำว่าวันนี้สำเร็จแล้วแต่มันจะต้องมีแต่คำว่า
ไม่มี ไปต่อ
ไปต่อไปอีกต้องทำให้ได้อีกโอ้
เราต้องไปต่อ ใช่ครับ
พี่บิวเชฟบิวคะ
ครับผม
พี่เชฟบิวคะอย่างนี้ดีกว่า <laughs> พี่เชฟบิวคะนี่คือแบบเป็นการ แนะนำไอเดียที่ดีมากๆซึ่งตรงคอนเซปต์ของเรามากๆเลยนะคะนั่นก็คือธรรมดาโลกไม่จำแต่เมื่อไหร่ที่คุณสร้างสรรค์ค่ะคุณสามารถสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้คุณได้อย่างมหาศาลเลยค่ะอย่าดูถูกสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะนอกจากเราจะได้ไอเดียแล้วบีมอยากได้ช่องทางในการติดต่อค่ะพี่บิว
แน่นอนครับติดต่อนะครับ
ตรงนี้เราสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะ
ครับในทาง Facebook นะครับผัดไทยรสชานะครับหรือว่าใน YouTube ก็ได้ครับผัดไทยรสชานะครับ search ในผัดไทยรสชาทุกช่องทางนะครับสามารถสั่ง Delivery ได้ทุกช่องทางเช่นเดียวกันครับ
โอ้โห ตอนนี้ก็คือการขายใน Delivery ก็เป็นเรื่องที่
ก็ สำคัญมากๆครับผม
หลักเลยสำคัญมากๆเลยเมื่อกี้บอกว่ามีใน YouTube
ครับ
นี้จะเผยแพร่อะไรอะคะ
จริงๆแล้ว YouTube เนี่ยเป็นของผมเองผมจะสอนวิธีการทำอาหารเล็กๆน้อยๆนะครับ
อ๋อ
อาหารที่ไม่ใช่ผัดไทยแต่อยู่ในช่องผัดไทยคือผมอยากจะนำเสนอว่านอกจากผัดไทยแล้วเนี่ยเราทำอย่างอื่นอีกได้ไหมเราพัฒนาอย่างอื่นได้อีกได้ไหมลองติดตามในช่องผัดไทยรสชาได้ครับ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยค่ะพี่บิววันนี้เราได้ความรู้เยอะมากๆเลยนะคะและที่สำคัญค่ะตรงกับคอนเซปต์ของรายการของเรามากๆนั่นก็คือธรรมดาโลกไม่จำแต่ถ้าเกิดสร้างสรรค์ก็สามารถสร้างอาชีพได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะวันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องราวต่างๆมากมายพร้อมทั้งได้ไอเดียดีๆในการสร้างอาชีพโดยเฉพาะในยุคนี้ใครที่กำลังท้อใครที่เรารู้สึกว่าไม่มีต้นทุนเรารู้สึกว่าไม่มีทางไปหรือมีทางตันวันนี้ค่ะพี่บิวได้มาแสดงให้เห็นแล้วว่าทุกช่องทางเนี่ยสามารถสร้างสรรค์ไอเดียได้และสามารถต่อยอดเป็นอาชีพได้นี่คือรายการของเราวันนี้ขอบคุณพี่บิวมากๆเลยค่ะที่มาให้ความรู้กับพวกัเรานะคะและที่สำคัญมาให้ความคิดสร้างสรรค์และแชร์ไอเดียในเรื่องของการพัฒนาสินค้าของคุณหรือพัฒนาอาหารรวมไปถึงผลงานให้โดดเด่นและไม่เหมือนใครนั่นเองค่ะนี่คือสิ่งที่เราอยากจะมอบให้กับคุณผู้ชมทุกท่านค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับรายการของเรานะคะจะสามารถรับชมได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณคร บ
15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีค่ะและมีช่องทางในการรับชมค่ะนั่นก็คือช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรมและ Facebook 2 แฟนเพจด้วยกันค่ะนั่นก็คือสถานีวัฒนธรรมและแหล่งเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรม นอกจากกดไลค์กดแชร์แล้ว คุณผู้ชมสามารถแชร์ไอเดียได้เลยนะคะ เขียนคอมเมนต์เข้ามาหาเราได้ ว่าอยากจะให้เราสอนเทคนิคในเรื่องของงานหัตถกรรมไหน หรือว่าอาหารใด ๆ ศิลปะแขนงไหนให้ทุกคนได้มาสร้างไอเดียในรายการของเรา ก็สามารถเขียนคอมเมนต์เข้ามาได้ในรายการศิลป์สร้างทางอาชีพ กับช่องสถานีวัฒนธรรมค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วบีมและพี่บิวต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ เย้วันนี้ดีมากเลยค่ะพี่บิว อันนี้ขอเลยได้ไหมคะ
ได้ได้ได้เอากลับบ้านเลยกลับบ้านเลย
ขอเลย อันนี้
กลับบ้านเลย โอเคครับ
ไม่